บทส่งท้ายเตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวเล่มเก้า ตอน วันหนึ่งคุณจะเป็นเด็กอีก วันหนึ่งคุณจะเป็นเด็กอีก และแต่ละคนเอ็นดูเด็กด้วยความรู้สึกภายในที่แตกต่างกัน เห็นแล้วอยากเลี้ยงอยากมีลูก สะท้อนจิตใจแบบพ่อแม่ เห็นแล้วอยากเล่นด้วยแสดงว่านึกถึงวัยเด็กอยากกลับไปเป็นเด็กอีก เห็นแล้วอยากสอนแปลว่าเกิดความกระตือรือร้นอยากเป็นครู เห็นเด็กแล้วอยากมีส่วนสัมพันธ์อย่างไร หรืออยากให้อะไรกับเด็ก มักเป็นความนึกคิดชั่ววูบชั่ววาบ ที่เด็กๆเข้ามากระทบตา พอไม่เห็นเด็กก็เลิกคิด แต่หากมีความปรารถนาที่ตั้งมั่นอยู่ในใจแม้ไม่เห็นก็คิดอยู่เรื่อยๆอยากเลี้ยงเด็กอยากเล่นกับเด็กหรืออยากสอนเด็ก อันนั้นพอบอกได้ส่วนหนึ่ง ว่าคุณเป็นพวกชอบโอบอุ้มคนอื่น มีความใยดีให้คนอื่น ปรารถนาให้มนุษยชาติอยู่รอด อยากสืบทอดพงพันธุ์มนุษย์ให้มีต่อไปโดยสวัสดี น่าเสียดายเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเป็นเช่นนั้น พ่อแม่ยุคใหม่มีความเห็นใจตัวเองสูง รู้สึกว่าต้องมีลูกเพื่อเติมเต็มชีวิตตนให้ครบครบ แต่ไม่คิดถึงการให้เวลากับลูกอย่างเพียงพอ ไม่ตระหนักว่าการมีลูกนั้นคือการตัดสินใจจะแบ่งเวลาและสมบัติส่วนหนึ่ง ให้กับเด็กแปลกหน้าที่จะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนชีวิตตน นี่ยังไม่นับการมีลูกโดยไม่ตั้งใจ มีมันทั้งไม่พร้อม อย่าว่าแต่จะคิดวางแผนให้ลูกเติบโตกันอย่างไร การเลี้ยงลูกเป็นกรรมใหญ่ชนิดหนึ่ง เพราะสะท้อนว่าคุณจะเป็นลูกที่ถูกเลี้ยงแบบไหนในครั้งหน้าที่มีวาสนากลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก พูดอีกทีคือการเลี้ยงลูกเป็นกรรมของแต่ละคน ที่กว่าจะรู้ผลว่าเป็นอย่างไร ก็ต้องรอมีโอกาสเกิดใหม่เป็นมนุษย์อีกครั้ง เมื่อคุณเป็นผู้ใหญ่มีสิทธิ์ให้ คุณให้อะไรกับเด็ก พอคุณต้องเป็นเด็กอีกเหลือสิทธิ์แค่รับ คุณก็จะได้รับในสิ่งที่คุณเคยให้กับเด็กมาแล้ว แม้สิ่งที่ให้นั้นจะเป็นความไม่ใยดีก็ตาม จบเสียงอ่านหนังสือเตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวเล่มเก้างานเขียนโดยดังตฤณ เสียงอ่านโดยโจโฉ ขอบคุณคุณตองพีที่อนุญาตให้นำเสียงบรรเลงเปียโนมาประกอบ ขอบคุณคุณรุ่งทิพย์ดวงพยับที่กรุณาส่งต้นฉบับมาให้อัดเสียง ขออนุโมทนาทุกท่านไว้ณที่นี้สัพพะทานังธรรมะทานังชินาติ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ร่วมเผยแพร่สำเนาแจกจ่ายได้ฟรีโดยไม่ต้องขออนุญาต
เรื่องราวมากมายที่เพียรค้นหา ที่เห็นเป็นโชคชะตา ลิขิตชีวิต ผู้คน อาจเคยน้อยใจและยังสับสน กับปัญหามากมายวกวน มาเกิดกับฉัน ได้ยังไง สิ่งที่เจอที่เห็นอยู่อยากรู้ไหมว่าทำไม ว่าเพราะอะไร ต้นเหตุคือใครที่ไหนกันสิ่งที่เธอนั้น ต้องเจอ สิ่งที่เธอต้องทุกข์ต้องทนดูไร้เหตุผล ได้แต่โทษฟ้าโทษดาวแต่ในความจริง ที่เป็น ทุกอย่างได้มาเพราะเธอจะร้ายจะดี มันอยู่ที่ตัวเธอนั่นเองอยากให้ลองดู เรื่องกรรม คือการกระทำของเธอแม้คิดในใจ อาจคอยส่งผล ร้ายๆอาจดูลึกลับ แต่มั่นคง กับการส่งผลของกรรมเคยทำอะไร ทำดีหรือร้ายผลนั้นคือกรรม